ลิเวอร์พูลทั้งใจ ซีซั่นหน้าจะถึงเวลาแจ้งเกิดฟานเดนเบิร์ก เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง at line at d n d b เซปป์ ฟานเดนเบิร์กคือนักเตะที่เซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนานถึง ห้า ปีแล้ว โดยทีมหงส์แดงคว้าตัวมาจากซโวลล์สโมสรของเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบเก้า ด้วยราคาเพียง หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์ ซึ่งหากรวม add ons ทั้งหมด ค่าตัวของเขาก็แค่ สี่จุดสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม เพราะตอนที่สโมสรเซ็นสัญญากับฟานเดนเบิร์ก เขาอายุยังไม่ทันครบ สิบแปด ปีเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้ ฟานเดนเบิร์กยังไม่เคยได้โอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียว โดย สี่ นัดรวมทุกรายการที่เขาลงเล่นในสีเสื้อหงส์แดง เป็นเกมบอลถ้วยในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทั้งหมด ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปส่งเขาลงสนามในศึกคาราบาวคัพซีซั่นนั้น สาม นัด และเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นัดรีเพย์อีกหนึ่งนัด ซึ่งหลังจากนั้นมากองหลังชาวดัตช์รายนี้ยังไม่เคยมีโอกาสลงเล่นให้ลิเวอร์พูลชุดใหญ่อีกเลย แม้จะมีการต่อสัญญายาวกับทีมหงส์แดงเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ให้อยู่กับทีมจนถึง สองพันยี่สิบหก ก็ตาม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สโมสรส่งฟานเดนเบิร์กไปให้ทีมในแชมเปี้ยนชิพอย่างเปรสตันนอร์ทเอนด์ยืมใช้งาน ก่อนในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เขาถูกส่งให้ชาลเก้ศูนย์สี่ยืมตัวไปเล่นในบุนเดสลีกา ส่วนฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบลงไป ฟานเดนเบิร์กวัย ยี่สิบสอง ปี ก็ได้เล่นในลีกสูงสุดของเยอรมนีอีกครั้งกับทีมไมน์ศูนย์ห้า ถึงแม้ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ฟานเดนเบิร์กจะมีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้า จนต้องพักยาวนานถึง เจ็ด เดือน จนได้ลงเล่นให้ชาลเก้เพียง เก้า นัด แต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบลงไป เซปป์ ฟานเดนเบิร์ก รักษาความฟิตจนลงสนามให้ไมน์ศูนย์ห้าได้ยาวๆ เขาลงเล่นในบุนเดสลีกามากถึง สามสิบสาม นัด และในศึก เดเอฟเบโพคาวอีก สอง นัด โดยทำประตูได้ถึง สาม ลูกด้วยกัน จุดเด่นของฟานเดนเบิร์กคือลูกกลางอากาศ โดยสถิติบุนเดสลีกาซีซั่นที่ผ่านมา เขาสามารถชนะการดวลลูกโหม่ง เฉลี่ยมากถึงนัดละ ห้าจุดสอง ครั้ง และทั้ง สาม ประตูที่ทำได้ ก็มาจากการใช้ศีรษะทำประตูทั้งหมด อย่างไรก็ตามไมน์ศูนย์ห้า จบอันดับ สิบสาม ในบุนเดสลีกาไม่มีออปชั่นซื้อขาด ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องการค่าตัวไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้าหากจะขายไปให้ทีมอื่นอย่างถาวร โดยพัฒนาการที่ดีขึ้นชัดเจน ทำให้มีโอกาสไม่น้อยที่อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นชาวดัตช์เหมือนกัน จะลองเรียกตัวฟานเดนเบิร์กมาเก็บตัวซ้อม และรอดูฟอร์มช่วงปรีซีซั่นที่จะถึงนี้ก่อน ซึ่งจากการที่โจเอลมาติปเพิ่งหมดสัญญากับทีมไปพอดี ขณะที่แนทฟิลิปก็น่าจะโดนขายทิ้ง เพราะไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของสล็อตทำให้ชื่อของฟานเดนเบิร์กอาจถูกบรรจุเป็นอะไหล่สำหรับทีมหงส์แดงในซีซั่นหน้า รายงานข่าวจากเจมส์เพียชผู้สื่อข่าวสายหงส์แดงระดับ tier หนึ่งของ The Athletic เผยว่าอาร์เนอ สล็อตรู้ดีถึงศักยภาพของเซนเตอร์แบ็กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรรายนี้ ขณะที่มือขวาของสล็อตอย่างซิปเก้ฮุนซอฟก็รู้ระดับฝีเท้าของฟานเดนเบิร์กจากการได้เห็นผลงานในการเล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี จึงคาดว่าช่วงซัมเมอร์นี้แฟนหงส์น่าจะได้เห็นฟานเดนเบิร์กได้พิสูจน์ตัวเองในช่วงปรีซีซั่นซึ่งถ้าหากว่าเซปป์ ฟานเดนเบิร์กซึ่งปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี สามารถทำผลงานให้กุนซือคนใหม่ประทับใจ และได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า ก็เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลได้กองหลังใหม่มาเสริมทัพเพิ่มอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง add ไลน์ at ดี เอ็น ดี บี.